สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ห้า เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็ ห้า กับ แปด เจ็ด กับ ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ด จับคู่ก็ ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า แปดเจ็ด เจ็ดแปด แปดศูนย์ ศูนย์แปด เนาะ แปดหนึ่งห้า ห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ ศูนย์แปดห้า นะ หรือจะจับเลขคู่เลขคี่ก็หนึ่งห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ด สองแปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ หกแปดศูนย์ เนาะ ก็ขอให้ทุกๆคนโชคดี ต่อไปพิเศษ เจ็ดกับศูนย์ แปดกับหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า นะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์ สามแปดเจ็ด ห้าเจ็ดแปด จับคู่ก็ศูนย์แปดแปดศูนย์ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนาะ เจ็ดกับแปดมาเหมือนกันเด้อ เฉพาะกิจกับพิเศษเนี่ย เจ็ดแปดศูนย์นะ มาเหมือนกันนะคะ ต่อไป ปกติ สามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกแปด หกเก้า สามหกศูนย์ เจ็ดแปดหก ห้าสามหนึ่ง แล้วก็แปดหกศูนย์นะคะ สามหกศูนย์ เจ็ดแปดหก สามห้าสี่ สามหกศูนย์ เนาะ แปดหกศูนย์ จับคู่ก็สามหกหกสาม ห้าแปดแปดห้า สามห้าห้าสาม หกแปดแปดหก เนาะ ต่อไป วี ไอ พี หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด หนึ่งสี่สอง สองห้าหนึ่ง สองห้า สองสี่ห้า และยี่สองห้าสี่ก็ได้นะ เจ็ดหนึ่งสี่ เนาะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ เฉพาะกิจกับพิเศษ ปกติเฉพาะกิจพิเศษเด้อวันนี้ วี ไอ พี ต่างจากเขาหน่อยนะ ห้าแปดเจ็ดหนึ่งเด้อวันนี้เน้น ไม่งั้นก็จับตามแนวทางที่เราวางไว้นะคะ อันไหนที่เหมือนกันก็จดไว้ก่อนต่างกันก็เพิ่มเข้าไปนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ